น้องไว้แล้วมาฝึกงานตำแหน่งจะบ่ตายตัวพี่น้อง
น้ำขึ้นได้นี่
มาเขตกระทือพี่น้อง โดยความที่ว่าผมมาฝึกงาน อยู่สำนักงานที่ดินนะครับ หรือกรมที่ดินนั่นเอง ผมเรียนช่างโยธานะครับ เทคนิคคูเมือง สุดท้ายก็ต้องมารังวัดเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนว่าใครที่ว่าเรียนสูงๆนะมันจะสบายเป็นช่างแล้วจะสบายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่างรางวัดนะครับ จะไม่สบายนะครับ มันเหนื่อยมากนะครับ ทุกคน ใครที่ใจไม่รักจริงอย่ามาเป็นนะครับ ทุกคน แนะนำเลยนะครับ ดูนะตัวนี้อยู่กลางป่าอ้อยครับ ตอนนี้ ต้องมาเดินหาหมุดนะครับ ทุกคน ใครที่ใจไม่รักจริงอย่ามาทำนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะให้มันดูบรรยากาศป่าอ้อยนะครับ นี่ครับทุกคน ดูที่ครับป่าอ้อย อ้อยขึ้นสูงซะเลยนะครับ ทุกคนดู นี่นะครับดูนะครับดู นี่ก็ ตรงไปข้างหลังตรงนู้นก็เป็นมูลนะครับ เป็นน้ำมูลของจังหวัดนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่ รกมากนะครับ มันก็ต้องถางต้องอะไรก่อนนะครับ ถึงจะ ทำจับสัญญาณได้ ตอนนี้กำลังรอเจ้าของที่อยู่นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เสร็จน่าจะมาแล้วล่ะ สวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนนี้ คลิปที่เราก็ ไม่จบนะครับ ตอนนี้กำลังงานอยู่ ตอนนี้มากลางนี้นะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเออคือดีมากนะครับ ร้อนนำเหนื่อยด้วย พี่น้อง แม่นข่อยแม่นลงไปประเทศลาวเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งมีแต่ป่าอ้อยเลย เรื่องจะลงประเทศลาวไปฉีดวัคซีนอยู่นี่ ที่มีแต่ป่าแต่ดงเดี๋ยวพี่น้อง โอ้บรรยากาศคน นู่นอยู่ประเทศลาวพี่น้องเอ้ย โอ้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  ตาย พี่น้องเอ้ยบรรยากาศพี่น้อง อยู่กับป่ากับดงพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย ปามลงไปแล้วข่อย
หนึ่งพอพาน สามเจ็ดหนึ่งหก
ไม่อะไร ไว้นำมาฝึกงานตำแหน่งจะบ่ตายตัวพี่น้อง
นั่งขึ้นเลยนี่
พระเขตกระทือได้พี่น้องล่าสุด หนักด้วย
เป็นได้เอาคนลงลงมีบ่ได้
นี้ถึงขั้นตอนในการขุดหลักเขตแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจงทางจงทางให้เขาเนี่ยล่ะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาว่าเขา
เดี๋ยวเขาว่าบ่มีทางวิ่ง
ครับแม่น
คือฟังหลักเขตนะครับ
ดูเด้อครับ เอาแค่ไหน
นี่ละ อันไหนมันงานเฮ้ย เรียกเรียกเลย
ทุกคนนะจ๊ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้หลักเขตก็ยังกอดเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าการจุดเชื่อมโยงนะครับ คือเราจะเอาหลักตรงนี้โยงไป จุดใดจุดหนึ่งนะครับ
มันบ่เบิดว่าปัด ปลาเจ้าน้ำเนาะ
ครับตอนนี้อยู่กลางป่าอ้อยครับตอนนี้เราจับสัญญาณหมุดโค้งหลักที่สองนะครับตอนนี้ ดูครับบรรยากาศอยู่ในกลางป่าอ้อยครับตอนนี้ <laughs> อยู่ในกลางครับตอนนี้อยู่ใจกลางครับตอนนี้อยู่ใจกลางเลยน่าสิครับทุกคนร้อนมากตัวนี้ ดำหมดแล้วตอนนี้ไม่มีขาวแล้ว แอบแอบจิตลายิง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  ร้อนมากครับทุกคน แต่ก็สู้ไหวอยู่นะครับตอนนี้ ตะละเม็ดเอามาด้วย